ห้องน้ำบ่แม่
ตื่นมาแล้ว <laughs> ย่างไปห้องน้ำ สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคน ว้าวพี่น้อง บางแล้วบางแล้ว
ยกขยังปากนะ โอ้ย
แจกเอ้ยแจกน้อง ฝนตกพี่น้องว่าสิเกี่ยวข้าวได้มื้อนี้นะ ผิดเลย งัวกระผูกใส่ไหนาเอาฝุ่นมัน มื้อคืนนี้เด็กน้อยบนแซ่เบิ่งพยากรณ์อากาศก็บ่ฮู้เรื่องฮู้ราวไปสัง ฝนตก ว่าสิเกี่ยวข้าว โอ้ย เซ็งเลย สร้างนี่กะ เกี่ยวข้าวดอแล้วพู้นแหละพี่น้องเอ้ย
อย่ามาเอาก็นะเฮ้ย
อย่าไปนำเขาได้ลอย ผู้ไปเลยผู้ ห้องน้ำด่วนไปเลย เออ แล้วคือว่าไปใส่เกิบก่อน ไปใส่เกิบก่อน พี่น้อง บ่ แม่ให้ไปใส่เกิบ สวยงามแล้วพี่น้อง กกหมากหุ่งต้นนี้เอาออกเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง แล้วก็ โดย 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 แล้วก็แปลงให้สวยงามแล้วพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว เช็ดแหน่เด้อ เช็ดแหน่เด้อตีนนะ ดอกไม้ก็บ่อยากงามว่ะ บุรบัดโพด แยงโพดเนาะพี่น้อง ปล่อยไปธรรมชาติแหน่ ตอนนี้กะ ต้นหมากหุ่งต้นนี้หายพี่น้อง ตามว่ากันเรียบร้อยเนาะ รอช่าง บ่ฮู้ว่ามื้อใดจะมา ฮะ เกิบลอยอยู่พุ้นบ่ เออ ไปขึ้น ขึ้น เช็ดตีนเด้อลูกเด้อ ตื่นมาแล้วมีแต่ขึ้นนะคะ ตก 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 สิตก สิตก ขึ้น ขึ้น เออ ล้างตีนใส่ขี้น้ำได้นะ หัวบันไดตะกี้ว่าสิเอาเต็มห้องพี่น้อง รู้สึกว่ามันสิกว้างโพดเนาะ มึงดูผู้ เต็มห้องหนึ่ง เดี๋ยวบัดเขาเจ้ามาก่อจั่งสิปรับเบิ่ง จั่งสิอันนั้นเบิ่งว่าสิเอาเขตใดเขตใดเนาะ คันเอาเขตนี้ผัดบ่วิดใส่คา เอาตัวนี้ผัดบ่ได้วิดใส่คา รอๆ เบิ่งก่อนพี่น้องว่าสิเอาเขตใดเขตใดเนาะ เบิ่งตัวจริงไปก่อน อ้าว มาบัดนี้ก็มาน้ำมาในไว้ถ่าเรียบร้อย น้องสาวก็ สิเฮ็ด เฮือนครัวแหละพี่น้อง ไม้แป้นก็ยังบ่พอเนาะ เพิ่นตะกี้เฮาว่าสิเอาอันไม้วิก แล้วซุเพิ่นเอาไปเฮ็ดก่อน แล้วก็เลยเอาไป ซุเพิ่นเอาไปเฮ็ดแล้วเด้ เอาไปเฮ็ดซะ เอาไปแล้ว เอาไม้วิกเอาไปแล้ว จักว่ายังมีแนวสิเฮ็ดอยู่บ่จักไม้วิกกะ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย ฝนมาตก มาตก ข้าวก็เกี่ยว เกือบแล้วข้าวน่ะ ยังแต่ในหั้นบ่ทันสุก กับแถวๆ นี้พี่น้อง ในหั้นก็เริ่มสุก คันแม่นว่ามันสุกก็เกี่ยวอีกสองสามมื้อ สี่ห้ามื้อก็แล้ว แต่เฮานี่ติยังหลาย ว่าสิไปเกี่ยวมื้อนี้ผัดบรรยากาศฝนผัดมาแบบนี้ เซ็งเลยพี่น้อง ฝนตกตอนตี 4 บ่เว้าแล้วว่าช่างสิมามื้อใดนะ มีแต่ถ่าเพิ่นมาแล้วจั่งเห็น เอาเนาะพี่น้อง ข้าวท่งนี่ก็ เกี่ยวข้าวน่ะไวไว แล้วไวกว่าดำแฮงอีหลีใด ดำน่ะเหิงเหิง ของมันหลายอย่างเนาะ ทั้งคาด ทั้งไถ ทั้งหลกกล้า ทั้งหว่านกล้า อันนี้มันเวียกหน้าเดียว คือข้าวสุกแล้วเฮาบ่ได้ยากถ่าไผ ว่าคาดว่าไถให้เนาะ แฮงผู้หญิงเฮาก็ไปเฮ็ดโลดก็ได้เนาะ เขาก็เตรียมแล้วพี่น้องเอ้ย เตรียมแยกย้ายกันแหละ เตรียมอยู่ไผกินมันแหละ เฮ็ดถ่าซ้ำๆ ได้เฮือนครัวไผกะ นี่กะ เพิ่นไปขายข้าว 15 สอบพี่น้อง เพิ่นกะบ่ได้เป็นแต่หนี้เวียดใด เพิ่นก็ไปใช้หนี้ป้าเพิ่น ตอนคลอดลูกนะ คือว่า 1,700,000 1,700,000 เพิ่นขายข้าวได้ 2 ล้านปะ 2 ล้าน 7 อีกล้านหนึ่งก็มาใช้จ่าย แล้วก็สิซื้อสังกะสีมามุงนี่แหละ จักสิพอบ่พอพี่น้อง ไผกะครอบครัวไผมันเนาะพี่น้องเนาะ ได้แต่ให้กำลังใจ เฮาก็อยากให้มันแล้วเฮือน แล้วก็อยากขึ้นอยู่คือกัน พังเบิ่งช่างมาเฮ็ดนี่สิได้ฮอดขั้นใด ฮอดขั้นใดกะ อย่างน้อยก็ได้พื้นกับหัวบันไดแล้วมันกะ ประต่างประตูกะ คันได้อันประตูใหญ่กับทางหลัง คือเฮาเว้าหั้นแหละเนาะ กับได้อันหลังคาออกหมอกหน่อยหนึ่งนะ เฮาก็สิหามื้อเลย คันเฮาอัน อยู่ถ้ารอถ้าไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย คันได้ออกหมอกตัวนั้น หลังคาตัวเสียออกไปนะ เฮาก็หามื้อขึ้นเลย แล้วข้าวแล้วน้ำแล้วก็สิขึ้นเลยเนาะ คันบ่ทันเดือน 12 ก็สิเป็นเดือน 2 เนาะ เดือน 2 แล้วก็เดือน 4 เดือน 4 แล้วก็เดือน 6 อันเดือนที่เฮาจะขึ้นเฮือนเนาะ เดือน 12 เดือน 2 เดือน 4 เดือน 6 บัดลางคนเขาเจ้าก็ขึ้นมื้อออกใหม่ 3 ค่ำเดือน 3 หั้นเด้เนาะ มันเป็นมื้อจบมื้องามก็ได้ นี่ก็เพิ่นก็เริ่มมาได้เฮ็ดมาได้หลายวันแล้วพี่น้อง บ่ซุ่มเพิ่นเฮ็ดไปทีละเล็กทีละน้อย เฮาก็คิดว่าสิเฮ็ดเอาประมาณนี้แหละ คล้ายๆ แบบซี้แหละพี่น้อง มันหากหาไม้ยาก นี่ก็ไม้ก็ปันให้น้อง เฮ็ดแล้วแล้วก็เอา เขาสิเฮ็ดแล้วก็เขาไปเฮ็ดก่อน ตัวเองบ่ทันขึ้น เพราะว่าไม้วิกนะ คันปะไว้เหิงแล้วมันใช้การบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าหยัง มันไว้ได้บ่เหิง มันเสีย ไม้มันใช้ได้แต่ชั่วคราวเนาะ คันเพื่อเฮาสิขึ้น บัดเอาไว้ว่าสิถิ่มซื่อๆ หั้นนะ คือว่าบ่สุมก็เตรียมสิไปกรุงเทพฯ กรุงไทย คันสิได้ไปพี่น้อง ตามแผนการเขาเนาะ ไผก็อยากหนีไปไทยเบิดแหละ เฮ็ดบัตรอีก เอื้อยก็อยากไปไทยคือกัน เฮ็ดเงินเฮ็ดบัตรอีกบัดนี้ เอื้อยก็ว่าแล้วข้าวนี่อยากไป หากบัตรเบอร์บ่ทันได้เฮ็ดไว้ซ้ำ จักสิได้ไปหรือบ่แหละ <coughs> คันไปไทยผัด มันมีช่องทางหาเงินผัด คือว่าไคแน่ คือน้องสาวหล้านี่ คันกลับมาบ้านแล้วถือว่าบ่มีหยังโลดพี่น้อง เห็นบ่ คือน้องสาวเฮานี่ คันมาบ้านแล้วถือว่าบ่มีหยัง จบโลด เพราะว่าบ่มีแนวหาเนาะ ส่ำตัดมือตัดตีน เฮาบ่มีอาชีพเด้ จักสิเฮ็ดแนวใด ไผกะ กำลังปลุกเฮือนครัว เฮาก็รอเบิ่งช่างมาว่าสิได้ฮอดขั้นใดขั้นใดเนาะ เตรียมอยากขึ้นคือกันพี่น้อง ผู้สั่งปูนมารอแต่เหิงๆ แหละ พู้น อุปกรณ์ก็ยังบ่ได้เอาเมือ ช่างกะรอและรอ รอและรออยู่ รอไปเรื่อยๆพี่น้อง ว่าสิไปเกี่ยวข้าว บัดฝนมันก็ตกมื้อนี้ ดินนี่ก็ขนออกไว้ถ่าแล้ว ยังถ่าอันช่างผู้หนึ่งว่าซั่น ยังเกี่ยวข้าวดอ สวยงามพี่น้องเอ้ย กำจัดออกเพื่อความสวยความงามเนาะ เป่าแปนเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง หมากหุ่งมันเบิดแล้ว ต้นนี้ก็กินสุกพี่น้อง อันหลานชายไก่ กินคนเดียวมื้อละสามสี่หมาก สี่ห้าหมากก็กินเบิดพี่น้อง ขอแต่มันสุกพี่น้อง อ่ะ เห็นหยังแปลกหูแปลกตาบ่ บัดนี้หลังจากเอาต้นหมากหุ่งออกงามขึ้นบ่พี่น้อง มีหยังแปลกหูแปลกตาบ่ น้องก็ว่าสิเกี่ยวข้าวคือกันได้มื้อนี้ หากฝนมันตกพี่น้อง ก็เลยบ่ได้เกี่ยว ก็มาฮอดนี้ก็สิได้อำลาพาจากพี่น้อง พบกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงกันเบิดสู่ผู้สู่คน จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเฮาแหน่เด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงกันเบิดสู่ผู้สู่คน ขอบบุญขอบคุณล่วงหน้าพี่น้อง อำลาพาจากไปแล้ว คลิปนี้ พบกันคลิปหน้าพี่น้อง